กินน้ำ นี่นะครับผมโอ้โหแบบว่ามองเห็นนี่นะครับ ปกติมันจะมืดมากเลยนะครับตรงนี้แต่ว่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาสอนวิธีการทำน้ำยา ตาแจ้งกันนะครับผมน้ำยาที่สามารถมองเห็นในที่มืดนะครับผม โอเคอันดับแรกเราก็ตักน้ำขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับผม
Okay.
<coughs> อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับผม อันแรกก็คือเห็ด อันสองก็คือทองอันที่สามก็คือแครอทสามก็คือสตรอเบอรี่นะครับผม อันแรกเราก็ใส่เห็ดเข้าไปก่อนเลยนะครับผมแล้วมันก็จะเต้นดึบๆๆลงมาประมาณนี้เลยครับ ต่อมาเราก็มาทำแครอททองนะครับผม แครอททองนะครับ ปั๊บ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่แครอททองเข้าไปนะครับผม ทีนี้ก็รอนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมเราก็ใส่สตรอเบอรี่เข้าไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็ <coughs> เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะไปลองให้ดูนะครับผมแล้วก็ผมก็ จะเอาน้ำยากันไฟไปด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปลองให้ดูนะครับ ในปราสาทนะครับผมโอเค นี่นะครับผมมันมืดมากเลยนะครับเราก็กินน้ำยากันไฟเข้าไปก่อน เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็ กินน้ำ นี่นะครับผมโอ้โห มีทั้งกันไฟมีทั้งน้ำยาแบบว่ามองเห็นนี่นะครับ ปกติมันจะมืดมากเลยนะครับตรงนี้แต่ว่า หน้าของคอยมันแรงตรงนั้นก็มี ผีนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม